ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกันกับเหรียญ5บาทนะครับ เหรียญ5บาทนี้2เหรียญที่ผมนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันเนี่ย ให้พี่ๆน้องๆได้สังเกตดูนะครับ ว่าเหรียญไหนที่ ดูแล้วผิดปกตินะครับเพราะว่า2เหรียญนี้ก็มีอยู่เหรียญหนึ่ง นะครับที่ผิดปกติ ปั๊มขึ้นรูปมาแล้วก็มี ร่องรอยที่ต่างกันนะครับเพราะว่าบล็อก ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ครับก็ให้ดูตรงจุดนี้นะครับจุดนี้ จะมีขอบ ขึ้นมาข้างบนนะครับคือจากเป็นเหลี่ยมด้านในนะครับแต่มีสันขอบขึ้นมาด้านบน แต่มาดูอีกเหรียญนี้นะครับฝั่งมุมนี้ นะครับ เนี่ยจะไม่มีนะครับ ถ้าดูในลักษณะ ฝั่งนี้นะครับจะไม่มีเลยนะครับ จะไม่มีเรื่องของสันขอบ เป็น ขึ้นเป็นกำแพงขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญ ของปีพ.ศ. 2533 นะครับ ที่ผิดปกติ หรือว่า ปั๊มขึ้นรูปมาแล้วผิดปกติทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ ก็เลยนำมารีวิวนะครับให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันแล้วก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ มีราคาที่อัปเดตขึ้นมาแล้วนะครับแต่ จุดที่ผิดปกติมันก็ย่อมมีราคาเพิ่มเติมนะครับ ในนักสะสมหรือนัก ที่ ชอบเล่นเหรียญนะครับกับเหรียญพวกนี้นะครับตรงจุดไหนที่ผิดปกติ นะครับแต่ละท่านก็คงจะเก็บเป็นอัลบั้มไว้นะครับแล้วก็ คือก็ต้องดูว่า แต่ละเหรียญของแต่ละปีพศนะครับหรือว่าเหรียญ1บาท2บาทนะครับหรือว่า เหรียญ10บาทอย่างนี้ตรงจุดไหนผิดปกติก็จะเก็บมาเป็นอัลบั้มไว้นะครับว่าผิดปกติตรงจุดไหนบ้างนะครับ จากการ ขึ้นรูปหรือว่าการ ผลิตนะครับกระบวนการผลิตมานะครับมันก็ส่วนน้อยที่จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ก็ล้านใน1เหรียญนะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญ5บาทกันเลยนะครับว่า จะเป็นในรูปแบบของจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลของเหรียญแล้วก็ลวดลายนะครับแล้วก็ เรื่องความหนานะครับแล้วก็ราคานะครับที่เราต้องนำมาเสนอกับพี่ๆน้องๆหรือว่ารีวิวกับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับครับเหรียญ5บาทนิกเกิลเหรียญเมื่อปีพศนะครับ 2533 นะครับวัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์โลหะสีขาวนะครับก็เป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ราคา5บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับ ก็เป็นเฟืองจักรนะครับเฟืองหยาบเลยนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นในลักษณะนี้ ในตรงเฟืองจักรนี้นะครับก็จะมีสีน้ำตาลอยู่นะครับมุมนี้ อีกมุมหนึ่งก็จะ มีคราบสีขาวอยู่ประมาณสัก ประมาณ 0.5 มิลนะครับแต่มุมนี้ก็จะอยู่ที่ 1.7 มิลก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นสีที่มีลวดลายขึ้นมานะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับจากมุมนี้ นะครับมามุมนี้ก็อยู่ที่ 24 มิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับดูความหนาของเหรียญจากมุมนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ 2.2 มิลนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรานะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์นะครับทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับปุติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับเป็น ขอบเหรียญนะครับด้านในนะครับมีลักษณะ นะครับเนี่ยด้านในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ครับด้าน ซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านขวานะครับมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่9นะครับ ครับทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ ก็จะมีขอบสันอยู่ข้างๆเนี่ยครับเนี่ย จะเป็นในลักษณะนี้นะครับอีกมุมหนึ่งก็จะเรียบนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นด้านขอบ วงกลมนะครับ ก็จะเป็นสันขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือในสิ่งที่ผิดปกติเหรียญ5นะครับของปีพ.ศ. 2533 นะครับด้านหลังนะครับ กลางเหรียญนะครับ ก็ มีภาพนะครับเรียกว่า รูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับวงในครับ ก็มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมเหมือนกันนะครับเนี่ย ลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ มีข้อความบอกว่าประเทศไทยนะครับ และ เยื้องไปอีกมุมหนึ่งนะครับเบื้องบนเหมือนกันนะครับก็ เป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับ33นะครับ ครับ เบื้องล่างนะครับ มีเลขบอกราคาว่า5 บาทไทยนะครับกับ5 บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับคั่นระหว่างตรงกลางนะครับบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับวันที่ประกาศใช้นะครับของเหรียญปีพ.ศ. 2533 นี่นะครับวันที่ประกาศใช้ก็เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับปีพ.ศ. 2531 นะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตกันนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับปีของเหรียญ5ของปีพ.ศ. 2533 นี่ก็ จะผลิตอยู่ที่ 38 ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของเหรียญ5นี้ครับก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับ ราคาณตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นตามหนังสือกษัตริย์ไทยเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 250 บาทนะครับ อันนี้คืออัปเดตขึ้นมานะครับ แต่ในราคาที่ซื้อขายกันในเหรียญที่เป็นผิดปกติขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตรงสันขอบในลักษณะนี้ ในของปีพ.ศ. 2533 เนี่ยนะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่หลักพันขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่ว่า มุมเหลี่ยมนี้นะครับ ให้สังเกตนะครับ มุมเหลี่ยมตรงขอบมีสันกำแพงขอบขึ้นมาในลักษณะตรงจุดนี้นะครับ ให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มุมนี้อยู่ ด้าน สันตรงขอบสันด้านบนนะครับ แต่ อีกมุมหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ด้านสันขอบนะครับ จะมีกำแพงอยู่มุมด้านข้างฝั่งนี้นะครับ หายากครับ ความต่างมันอยู่ตรงจุดในลักษณะนี้นะครับ หาเหรียญ แปลกที่ผิดปกตินะครับ ของเหรียญ5ของปีพ.ศ. 2533 นะครับ สวัสดีครับ